เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Dragon Ball Shoot Domination อะไรวะ Dimension อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมนะอ่านไม่เป็นเหมือนกันนะครับผมพอดีว่าตกภาษาอังกฤษนะDimension อะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นมาใหม่เลยนะมาใหม่ประมาณ 2-3 วันนี้เองนะครับผมก็จะมาแนะนำให้ละกันนะครับผมสำหรับอนิเมะชื่อดังเรื่องนี้ละกันนะครับโอเคก็สามารถโหลดได้ที่เม้นปักหมุดเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็เข้ามาที่ เม้นปักหมุดนะครับแล้วก็กดเข้ามานะจะเจอหน้านี้เนี่ยให้เรากดทำการดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับทางด้าน ขวาบนนั่นเองนะครับผมเรากดไปทีนึงนะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับผมเราก็รอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมให้เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในแอปละกัน โอเคแค่นี้ก็ทำการ ได้แล้วนะครับก็คือติดตั้งปุ๊บแล้วก็ได้เป็นแอปนี้มานะครับผม แล้วให้เข้าไปที่ Booster ก่อนอันดับแรกก่อนที่เราจะไปทำอะไรสักอย่างที่เข้ามาในแอปนี้แล้วนะครับเราต้องเข้าไปที่ Booster ก่อนนะครับผมพอดีผมเปิดไว้แล้วนะครับผมทางด้าน Booster นะเดี๋ยวผมปิดให้ดูก่อนแล้วกัน นะครับ แล้วก็กดเปิด Booster นะครับผมเพราะว่าแอปนี้ต้องใช้ Booster ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกมไหลลื่นเวลาเล่นนะครับ เวลาเล่นมันจะได้แบบไม่หน่วงไม่อะไรเลยนะครับผมประมาณนี้นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเข้ามาดูทางด้านของเกมนะครับว่าเราจะต้องค้นหายังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะให้เราเข้าไปที่ใหม่นะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งมาใหม่เลยนี่นะครับสำหรับเกม Dragon Ball แห่งมิติ มิติแห่งความโกลาหลเป็นเกมนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันนะครับสำหรับเกม Dragon เอาเลยครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราต้องลงชื่อเข้าใช้กันก่อนเลยนะครับผมนะก็คือสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับแต่วันนี้นะจะมาลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนั่นเองนะครับทางด้านซ้ายล่างเลยนะครับผมเรากดไปได้เลยนะ ปึ๊บพอกดไปนะครับเราจะเจอคำว่ากล่องจดหมายนั่นเองนะครับให้เราทำการกรอกอีเมลของเราไปได้เลยนะครับผม ล็อกอินง่ายๆเลยนะครับเพียงกรอกอีเมลอันเดียวนะครับผมแล้วกดรับรหัสได้เลยนะครับผมรอไม่ถึง30วินาทีนะครับแล้วทางด้านค่ายเกมนะครับจะส่งรหัสมาทางด้านอีเมลนะครับรหัส6หลักนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็รหัสก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่รหัสไปได้เลยนะครับตรงนี้นะ ปึ๊บใส่ไปเสร็จก็ทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเครื่องหมายมากกว่าได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าเกมได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกม Dragon Ball ที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงนะโอ้ยเป็น น่าจะเป็นทางด้านของจัดทีมสู้นั่นเองนะครับ เอาตรงๆผมดูไม่จบนะครับสำหรับเกม Dragon เอ้ยสำหรับอนิเมะนะ Dragon Ball เนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรมากนะรู้แค่โมกุลเป็นพระเอกแล้วก็มีลูกนะชื่อโกฮังไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็มีเพื่อนเป็นเบจิต้านะมีพิโกโลมีอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโมกุลหรือเปล่ามีหางนะตอนเด็กโมกุลมีหางเนี่ยครับแล้วก็ตัดออกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมาลองเล่นดูเนี่ยครับอันนี้เขาเหมือนจะสอนเราอยู่นะช่วงแรกๆเนี่ยครับทุกเกมนะเขาก็จะสอนเราก่อนนะว่าควรเล่นยังไงนั่นเอง มี skill ด้วยแต่ละตัวโอเค City นั่นคือเมืองนั่นเองเนี่ยครับ Dragon Wish โอ้ Dragon Wish เป็นทางด้านการสุ่มตัวละครนั่นเองเนี่ยครับ summon ตัวละครขึ้นมา ได้มาเป็นบลูมานั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดนะไป Explorer เอาบลูมาเข้ามานะครับมาโหใช้ปืนด้วยนะ อย่างเฟี้ยวครับโหมีโมกุลล่าง ผมฟ้าด้วย DEX น่าจะเป็น Defense หรือเปล่า แบบแท้งอะไรพวกนี้ ผมไม่รู้ว่ามันมีสายกี่สายนะ แต่เท่าที่ผมเห็นมันเยอะอยู่นี่ครับผมสำหรับสายการต่อสู้นะ มีการวางแผนการจัดทีมแน่นอนนะจังหวะนี้ มีปลูกข้าวด้วยเนี่ย มีการอัปเกรดตัวละครนั่นเอง มาเขาสอนเรายับเลยนะครับจังหวะนี้นะ แต่ถือว่าสอนเร็วอยู่นะครับ เกมค่อนข้างที่จะเดินไวอยู่สำหรับผมนะบึ๊บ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 เรียบร้อย จากควงสว่านหรือเปล่า ไฟต่อ เขาให้เราเล่นยาวๆเลยนะจังหวะนี้ skill ควง <laughs> โยนระเบิด โยนระเบิดที400อ่ะโอเคครับ ทางด้านภารกิจเราก็สามารถรับได้เลยตรงนี้ ได้เป็นเสื้อโมกุลมาหรือว่าจะมี skin ให้เราด้วยนะ ไม่น่าใช่ skin นะมันน่าจะเป็นของใส่มากกว่านะตรงนี้ มา โอ้เจอกับผู้เฒ่าเต่านะครับ เราจะมาดวลกับผู้เฒ่าเต่ากันปั๊บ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 โอ้ไม่ตายนะผู้เฒ่าเต่าอย่างถึกนี่ล่ะคามิคามิห้าอาจารย์ของโมกุลเลยนะเนี่ย ได้เรียนจากผู้เฒ่าเต่านะ ขี่เมฆด้วยนะครับผม โอเค มีเนื้อเรื่องแทรกเข้ามานิดหน่อยนี่ครับผม ถือว่าจึ้งอยู่นะครับ เดินทางขี่เมฆสีทองมา แล้วไฟต่ออะ นี่เราอยู่บนเกาะสวรรค์หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะมีทุกตัวละครเลยนะครับสำหรับอนิเมะแล้วก็เกมนี้เนี่ย มีทุกตัวละครในอนิเมะเลยนะครับ ถือว่าแจ๋วนะครับ จริงๆผมอยากสุ่มเนี่ยมันให้ผมเล่นอย่างเดียวเลย ผมอยากสุ่มนะผมอยากรีวิวทางด้านของแจกนั่นเองเนี่ยเพราะว่าของแจกทางด้านแอป X7 Game นะครับคือแบบ เยอะมากๆเลยนะ เฮ้ยปกติมันอุ้ยแพ้ มันตีทีละพันเลยอ่ะ ตีแรงไปเปล่าน้องชาย ปักปัก โยนระเบิด อุ้ยเกือบแพ้ครับ แต่ก็ยังชนะอยู่นะ ได้กุลิลินมานี่ครับ น่าจะสามารถ เอาทางด้าน จิ๊กซอว์มา แลกได้นั่นเองนะครับ นี่ผมว่าละจิ๊กซอว์มาแลก ต่อสู้อีกแล้วเนี่ยครับผม Support mate I am support นะ อ๋อ Support นั่นเอง โอ้โห <laughs> ควาง กูจะชนะไหมเนี่ยทำไมมันตีแรงกันจังวะ ปักโอ้โมคุณตายเลยครับ อู้ ตีที่3ตัว ยังแจ๋ว กุลิลินอย่างตึงครับ โอ้โหแล้วเล่นยับเลยฮะ มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มยากขึ้นจริง เวียงระเบิดไปแล้ว ตุ๊บโอ้หายเกลี้ยงอะสวย อันนี้คือสวยนะ เดี๋ยวนะผมลองอ๋อมันกดไปดูอย่างอื่นได้เลยนี่หว่าไม่จำเป็นต้องเล่นนี่หว่าผมก็ เล่นไปเถอะเนี่ย รับได้ปะรับไม่ได้นะ ผมจะดูทางด้านการรับของอ่ะ ว้าวมีการไต่อันดับ ranking ด้วยนะครับผมดู อันดับ ranking ที่เขาเล่นกันนะครับผมว่ามันมีตัวอะไรมั่งอะไรแบบนี้นะ Line up Crime ออนไลน์ ตรงนี้รับได้นะครับเป็นกิจกรรมที่ ออนไลน์แล้วก็รับได้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรวะ เราสามารถสุ่มได้ทีหนึ่งนี่ครับผมลองดูว่า เราจะได้เป็นตัวอะไรนะ ขอสักตัวหนึ่ง ฮะ The Witch What คืออะไรอ่ะ คือเปิดมาอย่างนี้เลยเหรอคือแบบไม่ลงไม่ลุ้นอะไรเลยเหรอ แล้ว rate คือแบบ โอ้ แย่จัดนะครับ น่าจะได้ rate ไกลสุดในนี้เลยนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนี่ยถ้าใครอยากดูต่อนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้ามีเกมอะไรมาแนะนำอีกเกมใหม่ๆเนี่ยครับผมเดี๋ยวพี่มาแนะนำให้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
เป็นในเธอได้ทุกอย่างที่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกสิ่งที่เธอก็ได้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกที่เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.